สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานเข้ารัฐบาลประยุทธ์แน่ ส่อโดนทั้งยวง สกิดฝ่ายค้านเตรียมยื่นคำร้องได้เลย สมชัย เตือนแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา ส่อขัดรัฐธรรมนูญ จ่อถูกถอดถอนทั้งคณะแน่ นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกกต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม โดยได้ระบุว่า ขยับแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราแบบขัดรัฐธรรมนูญ ระวังถูกถอดถอนยกคณะ กรณีไพบูลย์ นิติตะวัน แห่งพลังประชารัฐ เป็นหัวหอก แก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา ในประเด็น แก้บัตรเลือกตั้งเป็นสองใบ ดูจะดึงดันเดินหน้า ทั้งๆที่ร่างที่ผ่านในวาระที่หนึ่งของประชาธิปัตย์มีแค่สองมาตรา คือมาตรา แปดสิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด เป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากหากจะแก้จริง ต้องแก้มาตราทั้งหมด แปด มาตราคือ มาตรา แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบหก เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ การอ้างข้อบังคับการประชุมข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วรรคท้ายว่า สามารถแปรยติล้วงกลับไปแก้ในมาตราที่เกี่ยวข้องหากสอดคล้องกับหลักการที่รับในวาระที่หนึ่งนั้น กล้ามากและด้านมาก หากมาตราดังกล่าวไม่เคยเป็นวาระที่เคยพิจารณาในวาระที่หนึ่งมาก่อน คงไม่มีปัญหาอะไร แต่หกมาตราดังกล่าวเป็นมาตราที่รัฐสภาเคยลงมติไม่รับหลักการไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การแปรยติเพื่อฟื้นเอาสิ่งที่ไม่รับหลักการไม่น่าจะเป็นไปได้ และถือว่าขัดรัฐธรรมนูญและวิธีการทางนิติบัญญัติ กรรมาธิการที่มีนายไพบูลย์เป็นประธาน คงเดินหน้าไม่สนใจ และใช้เสียงข้างมาก ผลักดันให้แก้จนได้ สำหรับกรรมาธิการเสียงข้างน้อย คงต้องบันทึกไว้ในรายงานการประชุม ว่าไม่เห็นด้วยครับ เพราะเรื่องนี้มีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน ว่ากมธ.ทำผิดรัฐธรรมนูญถึงขั้นถอดถอน สสคนไหนลงมติ สวคนไหนลงมติ ก็ถอดถอนคนนั้นแหละครับ ไม่ยาก พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย เตรียมยื่นคำร้องได้เลย ถามมาทางผมได้ อย่าให้พวกทำลายกระบวนการนิติบัญญัติเขาอยู่สบายเกิน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถอดถอนให้หมด รัฐบาล นายก สส สว แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีบัตรเลือกตั้งสองใบสำเร็จเมื่อไหร่ พรรคก้าวไกลกับพรรคที่มีแต่สสบัญชีรายชื่อ โดยไม่มีสสเขต จะหมดอนาคตลงทันทีหรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนคนที่ไม่มีฐานเสียงในพื้นที่เลือกตั้งของตน ย่อมจะสู้คนที่มีฐานเสียงจนได้เป็นสสเขตในปัจจุบันได้หรือไม่ อันนี้บอกได้แค่ว่า เหนื่อยแน่ๆเลยครับ ยากเลยครับงานนี้กระบวนการทางการเมืองไม่สามารถทำอะไรคนพวกนี้ได้หรอกครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าทำได้ทุกอย่างก็จบเลยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็คงเตรียมการหารือทางออกให้พวกนี้แล้ว คุณสมชัยอย่าได้แปลกใจเลยครับ รัฐบาลคุมกลไกคนที่ตัดสินได้ ว่าอยู่ไม่ขาดไม่ผิดอะไรๆ ที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในรัฐบาลชุดนี้ครับ พอมันยื่นเมื่อไหร่ ฝ่ายค้านก็รีบยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลย แบบที่มันเคยทำนะ ทำแบบไม่แคร์สังคมไม่สนถูกผิด เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ทนอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ณัฐวุฒิ จวกยับบิ๊กตู่ แก้วิกฤตล้มเหลว อยู่มาแปดปีเกินพอแล้ว ปล่อยไว้ก็มีแต่เสียหาย ปลุกลูกฮือสู้ทั่วประเทศ โดยเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยได้ระบุว่า เพื่อนมิตร ผู้เห็นต่างถามว่าจะสร้างความวุ่นวายทำไม อีกแป๊บเดียว ไตรมาสสี่ วัคซีนดีๆจะเข้ามา ทุกอย่างจะดีขึ้น ต้องให้โอกาสนายกทำงาน ที่กำลังทำ ไม่ใช่สร้างความวุ่นวาย แต่เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลง เพื่อโอกาสรอด เพราะข้อสรุปคือ พลเอกประยุทธ์ไร้ความสามารถ รับมือวิกฤตนี้ปล่อยให้ทำไป ก็มีแต่เสียหาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามา ก็ไม่ได้เข้ามาทีเดียวพอกับความต้องการ ยังมีปัญหาว่าบริหารจัดการยังไง แล้วถ้าเกิดข้อผิดพลาดเรื่องจำนวนเหมือนแอสตราเซเนกาอีก จะเลวร้ายแค่ไหน สภาพปัญหาวันนี้ แม้วัคซีนคือหัวใจ แต่การตรวจรักษาเยียวยาก็เข้าขั้นวิกฤตมาพักใหญ่แล้ว จากความล้มเหลวของรัฐบาลซึ่งยังคงล้มเหลวต่อเนื่อง ต่อให้ทุกอย่างตามเป้า คำถามคือ ความสูญเสียและเสียหายจากการบริหารผิดพลาดทั้งหมด ต้องมีคนรับผิดชอบหรือไม่ ถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ผู้รวบอำนาจทั้งหมด คนรับผิดชอบจะเป็นใคร ส่วนเรื่องโอกาส พลเอกประยุทธ์ปล้นทั้งอำนาจและโอกาส ไปอยู่ในมือตัวเองเกือบแปดปีแล้ว เกินพอแล้วสำหรับการยอม เกินพอแล้วสำหรับบทพิสูจน์ศักยภาพการบริหาร ถ้าเป็นภาคเอกชน ผู้บริหารแบบนี้เขาไล่ออกไปแล้ว คนเห็นต่างก็ลองถามตัวเองว่า ถ้าเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ สภาพแบบนี้คุณจะให้โอกาสหรือออกมาไล่ ในฐานะคนทำงานเครือข่ายไล่ประยุทธ์ การประกอบความคิดเพื่อยกระดับรูปแบบและแนวทางการเคลื่อนไหวคืบหน้าเป็นลำดับ ตกผลึกแล้วจะแจ้งให้ทราบ สันติวิธีพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ แฮชแท็ก ไล่ประยุทธ์ ขณะที่ทางด้านของอดีตแกนนำนปช.คุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ หนึ่งในแกนนำคนเสื้อแดงได้ออกมาตอบโต้นายเสกสกล ปมที่นายเสกสกล ตอบโต้นายณัฐวุฒิว่า การออกมาไล่ประยุทธ์คือการใช้แผนเดิม เดินข้ามศพคนเสื้อแดงเพื่อหวังรางวัล โดยคุณพิพัฒน์ชัยได้กล่าวว่าตนไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรกับคำพูดของนายเสกสกล เพียงแต่อดสมเพชไม่ไหวกับคำที่คนคนนี้สำรอกออกมา ถ้าวันนี้ประชาชนอยู่ดี มีกิน โรคระบาดไม่ฆ่าชีวิตประชาชน เป็นวันละร้อยศพ ตนคิดว่าไม่จำเป็นที่ใครต้องออกมาตะโกนไล่รัฐบาลหรอก แต่วันนี้คนตายรายวันเป็นร้อยศพ ผู้นำยังไม่แสดงภาวะการนำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ ก็ไม่รู้เราจะทนกับผู้นำแบบนี้ไปทำไม ส่วนใครคิดว่าเขาดีจะเก็บไว้บูชาเหมือนบิดาก็เชิญ ต่างคนต่างความคิด ในรัฐบาลนายพิสิทธิ์ มีการสลายการชุมนุมจนประชาชนล้มตาย เก้าสิบเก้า ศพ เป็นความเจ็บปวดที่ไม่เคยลืม อยากถามว่าในเหตุการณ์นั้นนายเสกสกลลืมแล้วหรือ วันที่คุณชี้หน้า ด่านายอภิสิทธิ์ ด่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ลงทุนโกนหัวบวชสร้างอีเวนต์ สารพัด ตอนนี้นายณัฐวุฒิไม่ได้ข้ามศพคนเสื้อแดง เพื่อหวังผลตอบแทน ตามที่คุณสำรอก แต่นับแต่นี้เราจะประคองศพคนเสื้อแดง ที่ถูกคนทรยศแบบคุณเหยียบย่ำให้กลับมามีที่ยืนอีกครั้ง การออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ในวันนี้มิใช่เพื่อตำแหน่ง แต่คุณก็อย่าวิตกในตำแหน่ง เพราะถ้าประยุทธ์ไร้ตำแหน่ง คุณก็ไม่มีตำแหน่ง กลัวไม่มีตำแหน่งหรือ เดี๋ยวใครมาเป็นก็ใช้นิสัยเดิม กราบแล้วร้องไห้ ขอตำแหน่ง ของเขาเผื่อมีคนโง่อีก สุดท้ายตนขอเรียนพี่น้องทุกคนว่าการออกมาในครั้งนี้พวกเรามิได้ต้องการตำแหน่งใดๆมิได้ต้องการให้บ้านเมืองเกิดความไม่สงบมิได้ต้องการสร้างปัญหา แต่ต้องการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและเป็นอยู่ในขณะนี้ ตลอดเวลากว่า สิบ ปี โดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรายังมองไม่เห็นอนาคตที่ว่าจะดีกว่า แต่ที่เห็นอยู่ในวันนี้เราเห็นศพ พี่น้องประชาชนที่ตายวันต่อวัน มากกว่ารัฐบาลไหนๆที่มีมาอีก หากเรายังขืนปล่อยไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เรามีแต่รอวันตาย เศรษฐกิจพัง สาธารณสุขล้มเหลว เราจึงตัดสินใจว่าเราจะทนสภาพแบบนี้และทนเห็นพี่น้องประชาชน ตายวันละร้อยศพอีกต่อไปไม่ไหว จึงรวมตัวกันและเชิญชวนท่านทั้งหลายออกมา แฮช แท็กไล่ประยุทธ์ด้วยกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไล่ออกสถานเดียวค่ะ ควรจะได้รับการลงโทษด้วยค่ะ ฐานที่ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง ควบคุมโรคไม่ได้ ดีแต่ควบคุมคนไม่ให้ทำมาหากิน บริหารล่าช้า ไร้ประสิทธิภาพ ดีแต่แก้ตัว สร้างภาพบิดเบือนข้อเท็จจริง ทำให้ประชาชนสับสนวุ่นวาย มันไม่ควรจะเกิดวิกฤตขนาดนี้ ถ้าจัดสรรวัคซีนทางเลือกทัน และเพียงพอ การจัดการที่ผ่านมาถูกพิสูจน์แล้ว แม้วินาทีเดียวก็ไม่ควรจะให้บริหารอีกต่อไปแล้วครับ ต้องออกไปสถานเดียวครับ ถ้าเป็นภาคเอกชนนะ ผู้บริหารแบบนี้เขาคัดออกไปนานแล้วค่ะ เราต้องการแกนนำที่ฉลาดและมีประสบการณ์ คุณคือคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ ต้องถามกลับว่าอยู่มาเจ็ดปีกว่าแล้ว กู้แจกแจกอย่างเดียว หนี้ท่วมประเทศแล้ว มองไม่เห็นอนาคตเลยประเทศนี้ หมดเวลาแล้วสำหรับคนพวกนี้ บอกเขาเอาไปทั้งสามพรรคด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาเก่าจากเว็บไซต์ มติชน และแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม